ยาฮูยากาซูชิรุเมดาริมิเนะกับชินซามะโจซึมะลิโรลิตาคิวนัสเนียสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็คุณหนูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่ดูเหมือนจะสดใสแต่น้องติดแท็ก Horror เอาไว้ก็มาดูกันว่าจะ Horror อย่างไรยังไงกับเกมที่ชื่อว่า Slide in the Woods นะคะ เราจะไปเล่นสไลเดอร์กลางป่ากันค่ะทุกคนมาสไลเดอร์เป็นอะไรที่หนูค่อนข้างชื่นชอบนะคะ นี่เราก็มาอยู่กลางป่านะคะ น่าจะเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งมา แล้วก็ขึ้นสไลเดอร์ว้าสนุกจังเลย เลื่อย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  ว้าสนุกจังเลย สนุกจังเลย ถึงแม้ว่าจะมีแค่สไลเดอร์อันเดียวเราก็สนุกได้ คือมันไม่มีอะไรให้ทำเลยนอกจาก <laughs> นอกจากสไลเดอร์อันเดียวจริงๆนะคะ เอ๊ะมันมันมืดลงปะ เอ๊ะ อยู่ๆหมอกก็ลง แปลกจัง ทั้งๆที่เมื่อกี้ฟ้ายังสดใสอยู่เลย ทำไมกันล่ะ แต่ เราก็จะยังเล่นสไลเดอร์ต่อไปแบบไม่สน <laughs> เราก็จะเล่นต่อไปแบบไม่สน แต่จริงๆแล้วสนหน่อยก็ได้ โอ้โห อันนี้มืดแบบ มองไม่เห็นสิ่งใดเลย แต่ว่ามีสิ่งเรืองแสงอยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้ แล้วเสียงเพลงก็เราหลือขึ้นมา แล้วเราก็ได้ไฟฉายมาเป็นไฟฉายที่ยังมีแบตเตอรี่อยู่นิดหน่อย อ๋อ แล้วเราได้ไฟฉายมา ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำตอนที่เราเล่น จนมืดแล้วคืออะไรคะ คือเล่นต่อค่ะ ไป คือถ้าไม่เล่นต่อก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วค่ะ หนูมั่นใจว่าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ เราจะ ตั้งมั่นนั่นๆเราต้องขึ้นไปจริงด้วย เราอาจจะได้เจอสมบัติบางอย่างหรือเปล่า นั่นคืออะไรน่ะ เอ้าเหมือนจะเป็นหนังสือพิมพ์ โศกนาฏกรรมในเมืองเล็กๆ มีคนหายไปเยอะแยะมากมายเลยในเอ่อสวนสาธารณะที่ยังซ่อมไม่เสร็จ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ นักสืบเนี่ยกำลังทำงานอยู่ แต่มันเหมือนกับว่า พวกเขาหายไป เฉยๆกลางอากาศเลย นักสืบพยายามหาข้อมูล ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลก็อยากให้เอามาบอก ก็สามารถที่จะแบบติดต่อทางสำนักกฎหมายได้ อือฮึ หายไปกลางอากาศเลย เราน่าจะเป็นคนต่อไปแล้วล่ะ ถ้างั้นน่ะ ใช่ไหมะ โอ้โห อื้ออึง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันอื้ออึงอะ เฮ้ย ต่อไปเกมจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ โอ้ยเสียงแบบบรรยากาศมันอื้ออึงอื้ออึงมากทุกคน โอ้ย เราเป็นแค่ เด็กน้อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากจะเล่นสไลเดอร์ไปวันๆก็เท่านั้นเองอะ เรา เราก็แค่ อยากจะเล่นสไลเดอร์เท่านั้นเองนะ ได้โปรด ให้ได้เล่นสไลเดอร์ โอ้ยมัน เสียงมันกดดันมากเสียงมันแบบจึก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  โอ้ อ้า โอ้ my god แล้วไงอะ เราต้องเข้าไปเหรอ เอ้ยมันเป็นคนป่ะแล้วมันก็โดนลากลงไป อ้า แล้วยังไงคะ แล้วเราก็ อุ้ยแล้วเสียงกรีดร้องมาเลย คือคือหนูควรจะรอหมาม้าอยู่ตรงนี้ได้แล้วโดยที่แบบ ไม่ทำอะไรแล้วอ่ะควรจะรออยู่ตรงนี้แบบ รออยู่ตรงนี้ หรือว่ารอออกไปห่างๆหน่อยก็ดี แต่ ไม่ได้ไงเราต้องไปอ่ะ นี่ไม่ไม่ได้ออกแล้วจริงด้วยอ้า โอ้ my god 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 ไม่นะมันยาวไปขนาดไหนเนี่ยโอ้ไฟฉายดับด้วยไม่อ้า โอ้ยแล้วไฟฉายมันติดติดดับดับอ้า โอ้ my god อะไรเนี่ย Hold and release speed while moving forward อ๋อ เราต้องคาน ถ้าเรากดปุ๊บมันจะแบบเด้งตัวใช่ไหม เหรอคะ โอ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีตั๋ว มีตั๋วหรือเปล่า Hold space down คือยังไงอ่ะ โอ้ my god เรามองไม่เห็นอะไรเลย กดดันเวอร์ตัวที่แบบ ไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรแบบ ไม่รู้เลยเจ้าค่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เราก็แค่ต้องการที่จะ เล่นสไลเดอร์ คุณพ่อ คุณแม่ มารับหนูหน่อย ก่อนที่หนูจะกลายเป็นคนต่อไปที่หายไปจากที่นี่อ่ะอ่า หรือนี่ เออเดี๋ยวนะ ทำไงอ่ะ ไปไม่ได้ อ๋อ slide down คือแบบนี้ โฮโฮ what the heck อะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่สไลเดอร์ที่หนูต้องการ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าติดแบบติดประตูที่มองไม่เห็น My god แค่เล่นสไลเดอร์ก็ไปต่างโลกได้เหรอเนี่ย โอ้โห ต่อให้สูงถึงสวรรค์ฉันก็จะพาเธอไปหาไป ไปเลยลูก โอ้ มันไม่ได้ขึ้นหรือเปล่าน้อง มันมีตัวนะนั่นน่ะ โอ้โหแทนบูชายัน เป็นพี่ พี่ไม่เข้านะ อุ้ย แล้วประตูเปิดทุกคน แล้วประตูเปิดต้อนรับแบบ <laughs> อะไรเนี่ย กด E to remove chain ต้อง remove ทุกอันเลยปะอ๋อ ต้องเป็นลำดับขั้นตอน โอ้ย มันคืออะไรอ่ะ ถุงใส่อะไรก่อนอ้า เร็ว โอ้ยเราทำพิธีกรรมอะไรเนี่ย Feed them Feed อะไรก่อนเพื่อน Oh my god Oh my god Feed อะไรอ่ะ ฮัลโหล Feed ทำไม แล้วมันดูด โอ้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  แล้วเราจะเป็นอาหารมื้อต่อไปหรือเปล่าคะหืม เราจะเป็นอาหารมื้อต่อไปหรือเปล่าเจงคะ เราเรานี่มา รีบไปรีบไปรีบไป รีบไปรีบไปเร็วเร็วเร็วมันต้องมีอะไรสักอย่างไม่ไม่รู้อ่ะอ้ามันมันมันมาตึกมันตึกมันตึกมันมันตามมา เร็วสิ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 เร็วเร็วกว่านี้อ้า พุ่งตัวพุ่งตัวเร็วเร็ว พุ่งตัวพุ่งตัวพุ่งตัว เร็วสิอ้า มันแบบมันพุ่งตัวได้แบบยึกยักยึกยักอ่ะ เฮ้ย เหมือนเป็นเกมแข่งความเร็วอะไรเงี้ยทุกคนแบบ อ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้า ไป เหมือนเป็นเกมแข่งความเร็วเลยอะทุกคนแบบ เอ้ย แบบเหมือนเร่งเครื่องอะเร่งเครื่องอะอ้า โอ้ยจบสักที มันต้องหาจังหวะ โอ้ยตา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 ยอะไรมาตามหลังคอยอ้า อ้า โอ้ยแบบโอ้ย มันกรีดมันกรีด แล้วมันไปได้แค่นี้ไงเพื่อนไอ มันไปได้แค่นี้อ่ะเออมันมันเป็นทางตรงโอ้ยทางลงแล้วทางลงแล้วเราต้องกะจังหวะดีๆทุกคน ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันอ่ะ เหมือนมันต้องแบบอย่าชะงักอ่ะ แบบกะจังหวะคานดีๆเลย มันยากเลยเนี่ยกะจังหวะคานยังไงอะแบบ มันชอบแบบคานแบบว่ามันคานไม่เร็วอะแบบหนูโคดาวแล้วมันไม่เร็วอะ ทำไมอะทำไมอะ เร็วเพื่อนเร็วเร็วรีบลงไปอ๋อลืมลืมให้อาหาร ลืมหมุนลืมหมุน ไปแล้วเพื่อน รีบเลยรีบเลย อุ้ย ยากเลยเนี่ยมันแบบเป็นการกัดจังหวะการคลานแบบ รีบคลานเข้า The Series อะไรอะค่ะ ยังจับจังหวะไม่ได้เลยว่าคลานไงให้มันเร็วอะ เร็วรีบเปิดเพื่อน กดชิปวิ่งไม่ได้หรอ กดสเปซคลานไปยากอะเนี่ย กำลังแขนอ่อนล้านะอันนี้ ไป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 โอ้ย เฮ้ยเนี่ยมันติดอีกแล้วอ่ะ Hold down space ก็กดอยู่ไม่ใช่หรอทำไมอ่ะ หรือมันต้องกดรัวๆ ยังไงอ่ะ มันมันเล่นยังไงอ่ะอันเนี้ย อ๋อเหมือนกดค้างเหรอ กดค้างเพื่อหาจังหวะ อ๋อ อ๋อ มันจะพุ่งตัวไปได้เร็วเหรอ อ๋อ ยิ่งกดค้างนานมันจะยิ่งพุ่งเร็ว ใช่ไหมอะ ถูกกดดันนะเนี่ย มันได้จริงใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยรู้สึกมันใกล้ขึ้นอะ ปวดมือด้วย อ้า เร็ว เร็วเพื่อนเร็ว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  เร็วเลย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  อย่าไฟดับ อย่าไฟดับ ขอร้องอ้ายังไม่จบอีกเหรอ อย่าไปเป่าเพื่อน Oh my god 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 เร็ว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  รีบไปรีบไป เย้ เฮ้ย แล้วเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ ถึงแม้ว่าเราจะตายไปรอบหนึ่งนะคะ ก็เหมือนหลุดเข้าไปในมิติเอาแล้ว แล้วเกมปิดให้เลยทันทีทันใดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นดีในฉากไล่ล่าที่แบบว่าต้องหาจังหวะในการคลานนะคะก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ให้หนูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายไง